อยากขายชุดเดทแบรนด์ตัวเองขอคำแนะนำโค้ชบีโอเคคุณนัตตี้อย่างนี้นะคนอยากขายเสื้อผ้าแบรนด์ตัวเองอะเยอะมากเลยแต่โค้ชบีอะจากประสบการณ์นะพูดตรงๆนะให้ปรึกษาตรงๆเลยนะหลายคนมาด้วยความหวังอยากสร้างแบรนด์แต่ไม่เคยขายเสื้อผ้ามาก่อน ไม่รู้คุณคุณนัตตี้เคยขายเสื้อผ้ามาก่อนบ้างไม่รู้นะแต่คนที่โค้ชเจอส่วนใหญ่อะไม่เคยทำธุรกิจนั้นมาก่อนแต่อยากมีแบรนด์โค้ชบีบอกว่าอย่าพึ่งใจเย็นๆไม่ว่าคุณอยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์รองเท้าแบรนด์สกินแคร์แบรนด์อาหารเสริมจะสร้างแบรนด์ตัวเองอะแม่งง่ายเพราะเดี๋ยวนี้มีโรงงานรับผลิตให้คุณหมดแล้วคุณอยากผลิตคอลลาเจนนะคุณไลน์ไปหาไอโรงงานผลิตคอลลาเจนว่าอยากผลิตคอลลาเจนเป็นแบรนด์ตัวเองค่ะโอ้โหเซลล์จะติดต่อคุณทันทีเลยคุณลงแต่เงินผ่านไปเดือนสองเดือนคุณก็ได้ของมาละแต่ที่แม่งยากกว่านะคือพอคุณได้ของมาแล้วอ่ะคุณจะปล่อยมันยังไงประเด็นคืออย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะจะเป็นเสื้อผ้าก็ตามนะถ้าคุณไม่เคยขายแล้วคุณไปผลิตแบรนด์ตัวเองเลยอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเจ๊งเพราะมันไม่รู้แบบไหนตลาดเอาถ้าคุณอยากเริ่มต้นแบบปิดประตูเจ๊งนะคุณต้องลองขายเสื้อผ้าก่อนคุณนัตตี้ขายไปเรื่อยๆคุณนัตตี้จะรู้ว่าแนวเนี้ยขายดีแนวเนี้ยขายไม่ดีแนวเนี้ยขายได้แน่ๆแนววัยทำงานเนี่ยขายได้แน่ๆแนวใส่ทั่วไปเนี่ยขายได้แน่ๆพอคุณนัตตี้จับตลาดถูกแล้วว่าโอเคแนวเซ็กซี่ไม่ใช่แนวฉันแนวคนอ้วนไม่ใช่แนวฉันแนววัยทำงานเสื้อผ้าแนวนี้แนวฉันอ่ะสมมตินะสมมติกลุ่มลูกค้าฉันมีแต่แนวนี้ทีนี้แหละพอขายดีมากๆค่อยคิดจะไปสร้างแบรนด์ตัวเองเพราะคุณนัตตี้รู้อยู่แล้วว่าแนวเนี้ยมันขายได้เวลาไปสร้างแบรนด์ก็สร้างแนวที่มันขายได้หลายครั้งหลายทีนะที่โค้ชบีเจอคนที่แบบมีทุนพร้อมลงแต่ลงไปแล้วเจ๊งลงไปแล้วขายไม่ได้เพราะว่าไม่มีประสบการณ์รู้แต่ว่ากูชอบแบบนี้กูอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าแบบที่กูชอบแล้วไม่เคยทำตลาดมาเลยไม่เคย test ตลาดไม่เคยเอาไปขายเลยเวลาคุณไปจ้างเขาผลิตอะเขาไม่ได้ผลิตให้คุณตัวเดียวนะเขาผลิตเขามีขั้นต่ำห้าสิบตัวต่อแบบร้อยตัวต่อแบบเริ่มขายไม่ได้ก็ไปกองแล้วเสื้อผ้ามาเร็วไปเร็วคุณเข้าใจป่ะคุณโพสต์ซ้ำสองสามทีก็ไม่มีคนสนใจแล้วอันเนี้ยโค้ชบีเลยแนะนำว่าถ้าคุณนัตตี้อยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอะทำได้ครับแต่ก่อนจะทำคุณนัตตี้ต้องรับเขามาขายก่อนแล้วรับมาหลายๆแนวก่อนเรายังไม่รู้แนวไหนขายดีรับมาหลายๆแนวก่อนแล้วก็พอเราขายไปเรื่อยคุณนัตตี้จะเริ่มจับทางได้ว่าลูกค้าเราอะต้องแนวประมาณนี้แนวประมาณนี้พอจับทางได้แล้วรู้แนวแล้วแล้วค่อยเอาแนวที่แม่งขายดีขายได้แน่ๆไปผลิตแบรนด์ตัวเองพอผลิตแบรนด์ตัวเองแล้วค่อยสื่อสารกลับไปยังลูกค้าของเราว่าตอนเนี้ยครูนัตตี้มีแบรนด์เสื้อผ้าของครูนัตตี้เองแล้วนะคะคุณภาพดีกว่างานรับมานู่นนี่นั่นก็คุยไปก็โม้ไปอย่างเงี้ยแล้วจะขายได้ไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้านะทุกสินค้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมยาลดน้ำหนักอะไรก็ตามที่อยากมีแบรนด์ของเองพวกอยากเป็นเจ้าของแบรนด์น่ะแนะนำว่าไปเป็นตัวแทนเขาก่อนไปรับเขามาขายก่อนแล้วดูซิว่ามันจะขายได้จริงไหมถ้าอยากขายคอลลาเจนก็ไปเป็นตัวแทนคอลลาเจนอยากขายครีมก็ไปเป็นตัวแทนครีมแล้วดูซิว่าขายได้จริงไหมถ้ามันขายได้จริงค่อยไปจ้างเขาผลิตไอ้เรื่องจ่ายไอ้เรื่องหาโรงงานนะไม่ยากหรอกครับเรื่องคุณจะจ่ายออกนะมีแต่คนมาเสนอตัวแต่ไอ้เรื่องที่คุณจะหาเข้าเนี่ยแม่งยากกว่าสิบเท่าเอาประสบการณ์ของโค้ชที่โค้ชถ่ายทอดเนี่ยไปใช้
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์